โปรโมชั่นออกรถประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ
ฟอร์ดนิวเอร่าเซลแจกจริง ทีวีสมาร์ทโฟน 55 นิ้ว
Smart TV นะคะฟอร์ดนิวเอร่าเซลแจกจริงนะคะ ไม่จกตานะคะ ค่ะและนี่คือผู้โชคดีทั้งหมด 24 ท่านนะคะ ที่เราจะทำการจับรางวัลนะคะรายชื่อทั้งหมดนั้นอยู่ในกำมือของเปิ้ลแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่เลยนี่เลยนะคะ จับก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เปิ้ลโทรโอ้ยตื่นเต้นอ่ะจับเลยจาก1ท่านจับ24 ท่านนะคะ
เดี๋ยวจะหาว่า
จับ 24 ท่านนะคะ จะจับมา 1ท่านเท่านั้น
อ้าวพี่เติ้ลนับแฮ่
เอ้ย
แฮ่
เฮ้
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเปิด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 นะเดี๋ยวหยิบเตรียมโทรศัพท์ไว้ก่อน
สมชายทองละอาค่ะ
0
ตุ๊ดตุ๊ดแม่
8 9 ตืดตืด
ตุ๊ดตุ๊ดแม่ตุ๊ดตุ๊ด
เดี๋ยวนะคะทวนเบอร์ก่อน
ขออนุญาตโทรสองครั้งนะคะ
ติดแล้วค่ะ ติดแล้วค่ะ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
อุ้ยลุ้นมากเลยคุณสมชายรับไหมคะ
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
อุ้ยรับแล้ว สวัสดีค่ะ ขอเรียนสายคุณสมชายค่ะ
ครับผม
คุณสมชายคะเปิ้ลนะคะ เปิ้ลโทรจากโชว์รูมฟอร์ดนิเวราเซลสาขาสมุทรปราการค่ะ
ครับครับ
ค่ะ คุณสมชายได้มาออกรถกับทางโชว์รูมเราถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ รับรถเป็นรุ่นอะไรไปคะ
Ranger XLT 4ประตูออโต้ครับ
โอ้เหรอคะ ไม่ทราบเซลล์ท่านไหนดูแลอยู่คะคุณสมชาย
วัดครับคุณวัด
โอ้
โอ้ ตบมือพี่วัดเลยค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ทางโชว์รูมอะค่ะจับฉลากรางวัลผู้โชคดีนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเราเมื่อเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นทีวีขนาดจอ 55 นิ้วค่ะยินดีด้วยนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะ เย้ ทางโชว์รูมของเราให้บริการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับบริการน้ำแล้วก็พูดคุยดีครับ
ประทับใจเลยใช่ไหมคะ บริการดีเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอบคุณคุณสมชายมากเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวทางทีมงานนะคะ จะติดต่อกลับไปนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่สมชายครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ได้รางวัลพิเศษจาก Ford นะครับของ Ford Nivera สมุทรปราการครับเป็นตัวโทรทัศน์นะครับ55 นิ้ว
ครับผม
ครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่สมใจความรู้สึก
ก็แปลกใจนะก็ไม่รู้ว่ามีรายการแบบนี้เนาะ
<laughs> ครับ ใช่
พอทางบริษัทโทรไปก็ เซอร์ไพรส์แต่
ครับ
ก็ดีใจนะครับที่
ครับ
ออกรถก็ฟอร์ดแล้วก็โชคดีได้ของรางวัลด้วย
เฉพาะ Ford Nivera ด้วยครับ
อ๋อครับ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการครับ
<laughs> ครับ ก็รถใช้ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไร
ครับครับก็ขับเซลล์วัดก็ดูแลตั้งแต่แรกที่ติดต่อนะครับเขาก็
ครับผม
ส่งข้อมูลตามที่เราต้องการ ครับ
ซื้อรถกับผมไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ได้ของแถมได้ของรางวัล ตลอด ครับผม